สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 นะคะ ในส่วนของ SET Index วันนี้เนี่ย เรามองน่าจะแกว่งตัว sideway อิงทางด้านขาลงอยู่นะคะ กรอบอยู่ที่ 1,580 ถึง 1,600 จุดนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ย จริงๆมองตลาดยังค่อนข้างขาดปัจจัยใหม่ โดยเฉพาะยิ่งทางบวกที่เข้ามา โดดเด่นนะคะ ในการผลักดันให้สามารถฟื้นตัวขึ้นไปเหนือ 1,600 จุดได้ในช่วงนี้เรามองว่ายังคงค่อนข้างยากอยู่นะคะ ประกอบกับวันนี้เนี่ยปัจจัยจากภายนอกค่อนข้างอิงทางด้านลบนะคะ อิงทางลงนะคะนำโดยตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้มีการปรับฐานลงมานะคะ S&P 500 ก็ ปรับติดลบไปประมาณ 0.2% นะคะ ก็เป็นการเทขายหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็ธนาคารออกมานะคะ ก็อาจจะมีผลบางส่วนเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ OPEC Plus นะคะ ที่ประชุมกันไปหลายครั้งหลายคราวในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องจนถึงต้นสัปดาห์นี้นี่ก็ยังไม่สามารถได้ข้อสรุปในเรื่องของการปรับตัวกำลังการผลิตน้ำมันดิบในอนาคตนะคะ ตรงนี้เป็นการสะท้อนภาพของความไม่สามัคคีของกลุ่มนะคะ ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยก็เริ่มมีการ take profit ออกมานะคะ หลังจากที่ ดีดตัวขึ้นไปค่อนข้างมากนะคะ ใกล้ high ของรอบ 3 ปีนะคะ เมื่อวานนี้มี profit taking ออกมาเหมือนกันนะคะ ลดลงไปอย่าง West Texas เนี่ยลงไปถึง 2.38% นะคะ กลับลงมาที่ 73.37 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น sentiment ที่ค่อนข้าง กดดันจากตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ ส่งผลให้เช้านี้นะคะ ก็เห็นภูมิภาคเนี่ยส่วนใหญ่เปิดตัวในแดนลบกันนะคะ เพราะฉะนั้น sentiment การลงทุนจากภายนอกเนี่ยค่อนข้างอิงทางด้านลงอยู่ น่าจะกดดันอยู่ส่วนประเด็นเดิมๆที่แวดล้อมตลาดนะคะ ก็อัปเดตจากเรื่องของปัจจัยภายในแล้วกันนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์ตัวโควิด -19 ในประเทศนะคะ ก็ยังดูไม่ดีนักนะคะ ในแง่ของยอดผู้ติดเชื้อรายวันนะคะ อย่างล่าสุดเช้าวันนี้เนี่ยก็เห็นตัวเลข 6,519 รายนะคะ ที่มีการติดเชื้อในวันนี้นะคะ เป็นส่วนของในประเทศเนี่ย 6,464 ราย แล้วก็มาจากในส่วนของเรือนจำ 55 รายนะคะ แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตยังคงทรงตัวในระดับสูงเช่นเดิมนะคะ วันนี้ 54 รายนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เราคาดการณ์กันเอาไว้นะคะ น่าจะยังเห็นตัวเลขที่ยังคงขึ้นสูงอยู่ แล้วก็ผลจากเรื่องของ partial lockdown ที่ประกาศออกมาเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 14 วันนะคะ ก็ตรงตามที่ทางศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทรนะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขของสบคก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยก็น่าจะต้องได้เห็นผลเนี่ยอาจจะเป็นวันที่ 11-12 กรกฎาคมที่เขาจะกลับมาทบทวนเรื่องของมาตรการนะคะ เพราะว่าก็ต้องใช้เวลา 14 วันอย่างที่ทราบกันนะคะ ว่าถ้ายังไม่สามารถดึงจำนวนผู้ติดเชื้อลงหรือว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยอาจจะมีผล กระทบตามมาอีกมากนะคะในเรื่องของมาตรการที่อาจจะต้องออกมาเพิ่มเติมนะคะเรื่องของการล็อกดาวน์เนี่ยก็ยังคงมีความเป็นไปได้นะคะก็ยังไม่ได้ตัดโอกาสตรงนี้ในทางกลับกันนะคะในแง่ที่เป็นปัจจัยในเชิงบวกนะคะก็คือพัฒนาการของวัคซีนนะคะซึ่งก็ยังเป็นความหวังที่ทุกคนก็หวังกันอยู่ค่อนข้างมากนะคะอย่างเมื่อวานนี้ครม.อนุมัติซื้อตัวไฟเซอร์เข้ามาเป็นวัคซีนหลักนะคะ20ล้านโดสนะคะจะฉีดฟรีให้กับ ประชาชนนะคะ ก็แต่ว่าคิดว่าน่าจะเข้ามาเนี่ยก็คงจะเป็นไตรมาส 4 พร้อมๆกับตัวโมเดอร์นานะคะที่เป็นวัคซีนทางเลือกนะคะที่หลายๆโรงพยาบาลเนี่ยให้จองกันไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะก็น่าจะเป็นช่วงไตรมาส 4 หรืออาจจะข้ามไปเป็นปีหน้าเลยนะคะอันนี้ต้องรอลุ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของซิโนแวคก็ยังคงเป็นหนึ่งในวัคซีนหลักของเราอยู่นะคะก็จะมีการจัดซื้อเพิ่มอีก 10.9 ล้านโดสนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของพัฒนาการทางด้านวัคซีนนะคะที่เป็นความหวังในเชิงบวกที่ทุกคนรอคอยอยู่นะคะอันนี้คงต้องติดตามเป็นปัจจัยที่น่าจะมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะคะส่วนเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวเข้ามาใน ช่วงบ่ายนะคะจากการรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะเรื่องของ มีการเปิดเผยเรื่องของกรณีการศึกษาการเรียกเก็บ ภาษีการขายหุ้นนะคะ 0.11% จากยอดขายนะคะสำหรับรายย่อยที่ มี transaction หรือว่ามี volume เนี่ยเกิน 1 ล้านบาทต่อเดือนขึ้นไปอันนี้นะคะก็มีคำถามเกิดขึ้นพอสมควรเหมือนกันนะคะแล้วก็ทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็มีการออกมาชี้แจงนะคะโดยทางโฆษกของกระทรวงการคลังเนี่ยกล่าวถึงกระแสข่าวว่าก็ยังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้มากนะคะแต่ว่าในแง่ของการพิจารณาปรับปรุงโครงสร้างภาษีเนี่ยของทางรัฐบาลเนี่ยคิดว่า ก็น่าจะพอทราบอยู่ว่ายังอยู่ในแผนเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างภาษีอยู่นะคะเขาก็จะไม่สามารถที่จะฟันลงไปว่าในเรื่องของการเก็บภาษี transaction tax ตรงนี้ในตลาดหุ้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการ ปฏิรูปโครงสร้างภาษีหรือเปล่านะคะคือแบ่งรับแบ่งสู้ไม่ได้ตอบฟันชัดๆนะคะแต่ว่าก็ตอบในภาพรวมว่า ในแง่ของการปรับโครงสร้างภาษีเนี่ยถ้าจะปรับเนี่ยก็จะต้องส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันด้วยมีความทันสมัย มีประสิทธิภาพมีความเป็นธรรมแล้วก็ทั่วถึงด้วยนะคะและที่สำคัญจะต้องสอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจในขณะนั้นนะคะซึ่งถ้าจะให้ วิเคราะห์ถึง สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะก็อาจจะมองว่าถามถึงเรื่องความจำเป็นนะคะก็ต้องบอกว่ายอมรับว่ามีความจำเป็นนะคะในแง่ของ เรื่องของการที่ภาครัฐเนี่ย กำลังอยู่มีแผนเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างทางด้านภาษีอยู่แล้วเราเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 ที่เราจำเป็นต้องใช้เงินในจำนวนมากๆนะคะในเรื่องของ ตัวรายได้ทางด้านภาษีของทางภาครัฐจากเรื่องของตัว VAT เองหรือว่าภาษีด้านอื่นๆเนี่ยมันก็ลดน้อยลงชะลอไปตามภาพรวมของทางด้านเศรษฐกิจก็พูดง่ายๆคือไม่เข้าเป้านะคะในแง่ของ การที่จะหา เรื่องของภาษีทางด้านอื่นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นการที่ มีแหล่งข่าวออกมาบอกว่ากำลังศึกษาอยู่เนี่ยเราก็ยังเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่ยังอยู่ในระหว่างการศึกษานะคะแต่ถ้ามองเรื่องของสถานการณ์ในปัจจุบันประกอบไปด้วยสำหรับตัวตลาดหุ้นเนี่ยในแง่ของ Fund Flow นะคะของต่างชาติเนี่ยเราก็ยังมองว่าอยู่ค่อนข้างอยู่ข้างเป็นทางไหลออกจากตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีการ คิดในเรื่องของ transaction tax ออกมาจริงๆนะตอนนี้เนี่ยณสถานการณ์ปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยจูงใจเท่าไหร่นะคะคือณปัจจุบันเนี่ยในแง่ของ transaction tax เนี่ยของประเทศไทยเราอะตลาดหุ้นไทยเราอะไม่ได้มีการคิดทั้งในแง่ของรายย่อยทั้งในแง่ของสถาบันทั้งในและก็ต่างประเทศนะคะแต่ว่าเรามีการเก็บ capital gain tax นะคะในส่วนของรายย่อยแน่นอนทั้งไทยและต่างชาติเนี่ยได้รับการเวฟหรือว่ายกเว้นไม่มีคิด capital gain tax นะคะก็คือกำไรภาษีจากตัวส่วนต่างกำไรนะคะแต่ว่าในส่วนของนิติบุคคลหรือว่านิติสถาบันในประเทศนิติบุคคลต่างชาติที่มีการประกอบกิจการอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เขาเวฟเรื่องของการไม่ต้องหักหน้าที่จ่ายแต่ว่าต้องเอารายได้ไปรวมกับภาษีนิติบุคคลประจำปีนะคะส่วนถ้าเป็นนิติบุคคลต่างชาติที่ไม่ได้ประกอบกิจการในประเทศไทยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาโดนหักภาษีหน้าที่จ่าย Capital Gain Tax อยู่ที่ 15% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าถ้ามีการเพิ่มในส่วนของ transaction tax เข้ามาตรงนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่าอาจจะต้องมีการพิจารณากันอย่างละเอียดรอบคอบในแง่ของความจูงใจแล้วก็ในแง่ของ ตัวผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่า น่าจะอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดออกมาในเร็วๆวันนี้แต่ถ้าถามว่า long term มีความเป็นไปได้ไหมนะคะเรายังมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าในแง่ของ ประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีการคำนวณหรือว่าคิดภาษีตรงนี้เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะในหลายประเทศนะคะอย่างอินเดียหรือว่าไต้หวันเองสหรัฐอเมริกาเองก็มีนะคะในส่วนของ Capital Gain Tax นะคะก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะก็เป็นความแตกต่างกันของ แต่ละภูมิภาคแต่ละตลาดนะคะเพราะฉะนั้น in long term นะคะในระยะยาวความเป็นไปได้ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะคะแต่ในระยะสั้นตรงนี้เรายังมองว่าสถานการณ์อาจจะยังไม่ได้เอื้อมากนักนะคะอันนี้ก็เป็นกระแสข่าวที่เราเอามารายงานให้ฟังกันนะคะโดยภาพรวมแล้วจริงๆตอนนี้เรายังให้น้ำหนักกับเรื่องอื่นอย่างเช่นในเรื่องของสถานการณ์โควิดมากกว่านะคะก็ อาจจะต้องติดตามนิดนึงสำหรับปัจจัยภายนอกในเรื่องของการประชุมเฟดนะคะมีรายงานเรื่องของ ตัวรายงานการประชุมเฟดในรอบเดือนมิถุนายนที่จะออกมานะคะในคืนวันนี้นะคะตรงนี้อาจจะเป็นตัวชี้นำจากภายนอกเข้ามาเป็นอีกส่วนหนึ่งที่นักลงทุนให้ความสนใจอยู่ตอนนี้นะคะว่าภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐเป็นยังไงแนวทางในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนโยบายทางด้านการเงินนโยบายดอกเบี้ยหรือว่าการลด QE เนี่ยมี มีอะไรที่ดูเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างจากข่าวในช่วงหลังการประชุมไป ในรอบเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็จับตากันวันนี้คิดว่าน่าจะเห็นภาพ sideway down 1580 1,600 นะคะส่วน Pick of the Day วันนี้นะคะเราเลือกหุ้น2ตัวนะคะตัวแรกเป็น DCC นะคะตัวที่2เป็น Centel นะคะตัว DCC เนี่ยเรามองในแง่ของตัวคาดการณ์ตัวผลประกอบการนะคะ 2Q เนี่ยน่ายังไปได้ดีนะคะด้วยตัวนโยบายของการ คุมแคมป์คนงานก่อสร้างเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ได้มีผลต่อตัวยอดขาย 2Q ของ DCC นะคะซึ่งเขา target หรือว่าเน้นไปที่ตลาดต่างจังหวัดเป็นหลักนะคะในขณะที่ปริมาณการขายเนี่ยเติบโต year on year นะคะพร้อมกับมีการปรับราคาขายชดเชยต้นทุนพลังงานที่เพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะส่วนถ้าพูดในแง่ของราคาหุ้นนะคะต้องบอกว่า DCC ค่อนข้าง laggard เลยนะคะเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยปรับขึ้นมาน้อยกว่าตัวคอตโต้ในช่วง 5 วันที่ผ่านมานะคะที่ 7% เทียบ 26% ก็คือ DCC ขึ้นมาแค่ 7 นะคะแล้วก็คอตโต้ขึ้นไป 26% ในเชิง PE นะคะต่ำกว่าคอตโต้นะคะ ตัวคอตโต้เนี่ยเทรด38 เท่านะคะ DCC อยู่แค่ 17 เท่านะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าราคาค่อนข้าง laggard และก็น่าสนใจนะคะสำหรับกลุ่มที่มีโมเมนตัมเข้าเรื่องวัสดุก่อสร้างนะคะพวกกระเบื้องนะคะในแง่ของเซนเทลเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเลือกเข้ามาวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการรับข่าวเรื่องของการที่จะเปิดท่องเที่ยวสมุยวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะตามโครงการ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะที่เปิดนำร่องไป 5 วันแล้วนะคะก็ได้นักท่องเที่ยวต่างชาติสะสมเข้ามาประมาณ 1.9 พันรายนะคะก็รัฐบาลก็มี plan ในการที่จะขยายออกไปที่จังหวัดสุราษฎร์นะคะ3เกาะก็ได้แก่เกาะสมุยพะงันแล้วก็เกาะเต่านะคะวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะก็เข้ามาช่วยมองภาพในเรื่องของการฟื้นตัวขึ้นได้นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ออกมาอย่างที่กล่าวไปในช่วงต้นนะคะก็คือการได้มาของตัววัคซีน mRNA นะคะซึ่งเป็นที่คาดหวังกันเยอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของสายพันธุ์ดุสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังระบาดณปัจจุบันเนี่ยก็ มีความจำเป็นหรือว่าต้องการตัว mRNA เข้ามา ต่อสู้นะคะซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกก็คือรัฐบาลเนี่ยโดยครม.เพิ่งมีการอนุมัติไปนะคะที่จะนำเข้าตัวไฟเซอร์ 20 ล้านโดสนะคะในส่วนของไตรมาสที่ 4 ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความหวังที่เป็นเชิงบวกเข้ามาร่วมกับตัวโมเดอร์นาที่ก่อนหน้านี้มีการจองไปของทาง โรงพยาบาลเอกชนตามที่กล่าวไปนะคะก็น่าจะเป็นแรงหนุนสำหรับเซนเทลได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ pick ตัวเซนเทลกับ DC มาสำหรับวันนี้นะคะส่วน Technical Pick นะคะหุ้น3ตัววันนี้เราเลือกเก็งกำไรเทคนิคสำหรับตัว CPN นะคะ EPG แล้วก็ตัว NER ค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในกลุ่มของท่องเที่ยวนะคะอย่างที่กล่าวไปนะคะ ก็จะรัฐบาลก็จะเตรียมเปิดสมุย plus model นะคะของจังหวัดสุราษฎร์นะคะ โดยจะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติไปสู่ 3 เกาะนะคะ ก็คือสมุยพะงันเกาะเต่านะคะ โดยประชากรในพื้นที่นะคะ ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว 71.4% นะคะ หรือประมาณ 89,000 คนนะคะ ซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนดของกรมควบคุมโรคนะคะ สำหรับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ สรุปยอดวันแรกนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาประมาณ 337 คนนะคะ ถึงวันนี้ 5 คนสะสมอยู่ที่ 1,872 คนนะคะ ทั้งนี้หากอิง Booking เดือนกรกฎาคมของ 6 สายการบินนะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,894 คนนะคะ โดยทางฝ่ายก็นับว่าเป็นสัญญาณ ที่ดีนะคะของการฟื้นตัวของกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็สายการบินนะคะ ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อจังหวัดภูเก็ตนะคะ แม้ว่าเราจะได้ยินข่าวคราวการติดเชื้อในสถานที่ต่างๆบ้าง หรือว่า ตัวผู้ติดเชื้อจากกรุงเทพลงไปภูเก็ตบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นโมเดลต้นแบบนะคะ ก็ยังไม่มีการเร่งตัวขึ้นอย่างมีนัยยะนะคะทำให้มีโอกาสขยายไปยังแหล่งท่องเที่ยวอื่นต่อได้นะคะ ประกอบกับการเข้ามาของวัคซีน mRNA นะคะ อย่าง Pfizer Moderna นะคะ ก็น่าจะเข้ามาในเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งมองว่าน่าจะช่วยยับยั้งของสายพันธุ์เดลต้าได้นะคะ ทั้งนี้ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำลงทุนปกตินะคะ โดยยังคงเลือกตัว CENTEL เป็น top pick ของกลุ่มค่ะ
ต่อที่เบนะครับเราคาดว่าเบจะมีกำไรไตรมาส 2นะครับอยู่ที่ 10,400 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 59.3% year on year แล้วก็ Q on Q นะครับจากกำไรจากการขายหุ้นติดล้อออกไปในช่วง IPO ทำให้ได้กำไรส่วนนี้เข้ามาประมาณ 9,300 ล้านนะครับแต่คาดว่าเบจะมีการตั้งสำรองสูงในไตรมาสนี้นะครับประกอบกับรายได้ดอกเบี้ยจะชะลอตัวตามการปรับลดอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ในส่วนกำไร 6 เดือนนะครับคาดอยู่ที่ 16,900 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 24.6% year on year โดยกำไรจากการขายหุ้นติดล้อนะครับยังคงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้กำไรเพิ่มสูงขึ้น ถึงแม้ว่าจะคาดการณ์ว่าการตั้งสำรองจะสูงขึ้นมากนะครับและรายได้ดอกเบี้ยจะลดลง ตามสินเชื่อที่ชะลอตัวแล้วก็การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปี 64 ของเบไว้ก่อนนะครับที่ 29,700 ล้านนะครับและมีการปรับขึ้นภายหลังประกาศงบไตรมาส 2โดยกำไรครึ่งปีที่คาดนะครับคิดเป็น 56% ของประมาณการทั้งปี ยังคงราคาพื้นฐานไว้ที่ 42 บาทนะครับ ราคาหุ้นที่ปรับลดในช่วงก่อนหน้านะครับทำให้มีส่วนต่างจากราคาพื้นฐานเพิ่มขึ้นนะครับปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อนะครับจากเดิมที่แนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับเบ
ต
วันนี้ก็มีหุ้นเข้าใหม่นะครับในกลุ่มขนส่งและโลจิสติกส์นะครับก็คือตัวมีนาทรานสปอร์ตนะครับชื่อย่อก็มีนานะครับลักษณะธุรกิจก็คือประกอบธุรกิจให้บริการขนส่งด้วยรถลากจูงหรือเราเรียกว่ารถเทรลเลอร์นะครับให้บริการ ขนส่งคอนกรีตผสมเสร็จนะครับด้วยรถผสมคอนกรีตหรือเราเรียกว่ารถมิกเซอร์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจหลักของเขานะครับในส่วนของตัวรถมิกเซอร์นะครับแล้วก็การขายสินค้าวัสดุก่อสร้างนะฮะแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือในการก่อสร้างนะครับสำหรับการขาย IPO เนี่ยเสนอขายทั้งหมด184ล้านหุ้นนะครับพา50ตังค์นะครับราคาเสนอขายเนี่ยก็คือ1บาท20 สตางค์นะครับ เข้าในเซ็ตนะครับโดยเงินที่ได้เนี่ยจะเอาไปใช้นะครับก็คือ1นะครับลงทุนในโครงการในอนาคตนะครับประมาณ161ล้านบาทนะครับจ่ายคืนหนี้สินนะฮะประมาณ20ล้านบาทแล้วก็เป็นทุนหมุนเวียนนะครับ ในกิจการอีก40ล้านบาทนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องของผลประกอบการในไตรมาสหนึ่ง ซึ่งเป็นไตรมาสล่าสุดนะครับก็เห็นจะพบว่าตัวกำไรเนี่ยปรับตัวลดลงไปสัก 22% year on year นะครับมามีกำไรอยู่ที่10ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นผลมาจากเราตัวรายได้นะครับปรับตัวลดลงไป 16.7% อยู่ที่147ล้านบาทนะครับอันนี้เนื่องจากการคิดอัตราค่าบริการเนี่ยจะอิงกับการใช้น้ำมันนะครับซึ่งเปลี่ยนจากการใช้น้ำมัน B7 นะครับดีเซลเป็น B10 นะครับซึ่งมีอัตราที่ถูกลง3บาทต่อลิตรนะครับก็เลยทำให้ค่าบริการเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับอีกทั้งงานในโครงการก่อสร้างนะครับ ชะลอตัวนะครับก็มีผลต่อรถผสมปูนหรือรถตัวมิกเซอร์ซึ่งเป็นรายได้หลักนะครับที่มีเที่ยววิ่งลดลงนะครับรวมไปถึงรายได้จากการขายคอนกรีตแล้วก็วัสดุก่อสร้างก็ปรับตัวลดลงด้วยนะครับต้นทุนเนี่ยปรับตัวลดลงได้น้อยกว่าตัว รายได้นะครับก็ ทำให้ปรับตัวลดลงไปเหลือ 17% นะครับเนื่องจากค่าล้อยางนะครับรถยนต์เนี่ยฮะที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 5-10% แล้วก็ค่าซ่อมที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ค่าเสื่อมนะฮะที่เป็นค่าใช้จ่ายคงที่ที่ให้ปรับตัวลดลงนะครับประกอบกับภาษีจ่ายนะครับจากการหมดสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยได้หมดไปในปี 63 ก็เลยทำให้ จ่ายภาษีในอัตราที่สูงขึ้นนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กดดันกำไร สุทธิในไตรมาสหนึ่งให้ลดลงนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ร่วมขายนะครับแต่ถ้าดูจากราคา consensus นะครับก็ราคาพื้นฐานจะอยู่ที่ 1.45 ถึง 1.70 บาทนะสำหรับตัวมีนานะครับ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของทองคำนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย spot gold นะคะมีการดีดตัวขึ้นไปค่อนข้างแรงนะคะก็ผ่านเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะคะในกราฟรายวันเนี่ยขึ้นไปถึง high ที่ระดับ 1,815 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะแต่ว่าก็ขึ้นไปได้ไม่นานนะคะเผชิญแรงขายทำกำไรออกมาแล้วก็ ย่อตัวกลับลงมาทดสอบระดับแนวรับประมาณ 1,790 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเรามองว่าในส่วนของดอลลาร์สหรัฐนะคะที่แข็งค่ากลับขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยเป็นปัจจัยกดดันหลักนะคะโดย dollar index นะคะขึ้นไปแต่ระดับประมาณ 92.5 อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ชะลอการแข็งค่าในช่วง 2-3 วันก่อนหน้านี้นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยเรามองว่านักลงทุนอาจจะเลือกที่จะขาย ทำกำไรนะคะเพื่อจำกัดความเสี่ยงก่อนที่จะทราบผล ในเรื่องของรายงานการประชุมเฟดรอบล่าสุดที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะซึ่งก็เป็นที่จับตาในเรื่องของ สัญญาณที่จะส่งออกมาเกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายทางการเงินนะคะเพราะว่าหลังจากการประชุมรอบล่าสุดเนี่ยก็มีกระแสในเรื่องของโอกาสที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะโดย มีการคาดการณ์ว่าอาจจะขึ้น2ครั้งนะคะ ในช่วงปี 2023 นะคะแล้วก็ในส่วนของการหารือในเรื่องของการทำ tapering QE นะคะตรงนี้ก็ อาจจะมีสัญญาณอะไรออกมาได้เหมือนกันนะคะทำให้ ตรงนี้เองเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะลดความเสี่ยงออกไปก่อนนะคะหรือว่าเลือกจะขายทำกำไรออกไปก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะยังดูมีความไม่แน่นอนว่า จะมีสัญญาณที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ออกมาหรือเปล่านะคะถึงแม้ว่าถ้ามองตอนนี้เนี่ยคาดการณ์ในตลาดเนี่ยมองว่าน่าจะเห็นสัญญาณที่ชัดเจน ในช่วงเดือนสิงหามากกว่านะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องรอดูนะคะเราก็อาจจะทราบผลในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะคะวันพฤหัสนะคะตามเวลาของไทยนะคะ ขณะที่นอกจากในเรื่องของรายงานการประชุมเฟดนะคะ ล่าสุดที่จะออกมาเนี่ยก็ยังมีความเห็นของ ตัวคณะกรรมการเฟดด้วยนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นประธานเฟดสาขาแอตแลนตานะคะซึ่ง ก็คาดการณ์ว่าอาจจะให้คอมเมนต์ในเชิง hawkish ออกมานะคะเพราะว่าในส่วนของคอมเมนต์ที่ออกมาในช่วง2สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะก็ดูเหมือนว่าจะมองในเรื่องของการที่เฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะเริ่มปรับลดวงเงิน QE ลงนะคะแล้วก็ในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นในปี 2022 นะคะก็ ในส่วนของประธานเฟดแอตแลนตาเองเนี่ยก็เป็น1ใน7ของคณะกรรมการFOMC นะคะฉะนั้นเนี่ย คิดว่าความเห็นของตัวประธานเฟดคนนี้เองเนี่ยก็น่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำด้วยนะคะ ขณะที่ถ้าดูในส่วนของปัจจัยอื่นๆนะคะก็ มองแล้วเนี่ยในเรื่องของการปรับลด ตัวการถือครองทองคำของ ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR นะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย 0.35 ตันอาจจะไม่ได้เป็นปริมาณที่เยอะนะคะแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยเทรนด์หลักยังดูจะอยู่ในลักษณะของการค่อยๆปรับลดลงเนี่ยตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสะท้อนมุมมองนะคะในเรื่องของ การเข้าไปถือสินทรัพย์อื่นๆนะคะอาจจะดูมีความน่าสนใจมากกว่านะคะ ขณะที่ถ้าไปดูแท่งเทียนทางเทคนิคนะคะจะเห็นได้ว่าเริ่มมีการขยับขึ้นลงอยู่ในกรอบค่อนข้างจำกัดนะคะใน ตรงนี้เองเนี่ยถ้าดูในกราฟราย 60 นาทีนะคะมีความเป็นไปได้ว่าก็อาจจะส่งผลให้ในส่วนของตัวราคาทองคำวันนี้เนี่ยยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างจำกัดนะคะขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะคืนนี้จะเป็นเรื่องของตำแหน่งงานที่เปิดรับนะคะในฝั่งสหรัฐก็คาดการณ์ตัวเลขน่าจะดีขึ้นสำหรับตัวเลขเดือนพฤษภาคมนะคะแต่ว่าน้ำหนักหลักๆเนี่ยเรามองว่าน่าจะไปอยู่ที่รายงานการประชุมเฟดรอบล่าสุดแล้วก็ความเห็นของตัวคณะกรรมการเฟดนะคะ เลยมองว่าราคาทองคำวันนี้เนี่ยน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ 1,790 ถึง 1,800 นะคะก็ยังอยู่ ในกรอบตรงนี้ไปก่อนแกว่งตัวไซด์เวย์ออกข้างไปก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแนวต้านนะคะ 1,800 เนี่ยถ้าผ่านได้ก็มองว่า 1,805 นะคะอาจจะเป็นแนวต้านถัดไปที่ ค่อนข้างจะจำกัดนะคะขณะที่แนวรับเนี่ย 1,790 1,785 นะคะส่วน GOU21 เนี่ยก็เทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณ 4 เหรียญนะคะดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยอาจจะต้องเลือกเป็นการ trading ขึ้นขายลงซื้อไปก่อนนะคะรอความชัดเจนของปัจจัย แนะนำให้เก็งกำไรนะคะ GOU21 ในกรอบ 1,794 ถึง 1,804 ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ